สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปนะครับ cast เกมนะครับ ผมก็จะมาเล่นเกมไดโนเสาร์นะครับ จะได้เข้ากับธีมช่องนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Dinosaur World Mobile นะครับ ก็จะเป็น map แบบหนึ่งใน Roblox นะครับ ใน Roblox เนี่ยมีหลาย map มากๆเลยนะครับ ให้เลือกเล่นนะครับ ก็โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวกินเนื้อนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเจ้าตัวแรกนี้เลยนะครับอเล็กโตซอรัสนะครับ ก็โอเคนะครับ กดไปที่เจ้าอเล็กโตแล้วก็กด finish ข้างบนนะครับ โอเค ผมเลือก random spawn นะครับ เพราะว่าคนเล่นเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจำกัดด้วยว่าเราต้องไปที่ไหนบ้างนะครับเราโหลดแป๊บนึงนะครับ รอแป๊บนึง โอเคนะครับ โหลดเสร็จแล้ว ก็คือตอนแรกนะครับ มันจะเป็นโมเดลที่ไม่ค่อยสวยเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ค่อยชอบด้วย แต่ว่าตอนนี้remodel ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งโคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็สมจริงขึ้นเยอะเลยนะครับ ใน map นี้นะครับ ตอนแรกผมไม่ค่อยชอบเล่นหรอก เพราะว่ามันแบบ bug เยอะจัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมชอบเลยนะครับ ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ขอเป็นสีแดงแล้วกัน โอเค ผมชอบสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาอาหารก่อนนะครับ มันจะมีหลอดอาหารกับหลอดน้ำอยู่นะครับ ถ้าทุกคนเห็นทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่มีเนื้อฟรีตรงนี้นะครับ ทุกคน กินเนื้อฟรีนะครับ ถ้ากินก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เฮ้ย พูดถึงท่า เดี๋ยวมาลองดูท่าของเจ้าอเล็กโตซอรัสนะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงขนาดไหน ก็เดี๋ยวเราไปลองท่ากันดูนะครับ เอาตรงนี้ละกัน เอาท่า อันนี้ท่าง้างหมัดนะครับ คล้ายๆง้างหมัดจะต่อยนะครับ แบบเตรียมต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นแบบอ้าปากนะครับ แค่หยุดก่อนนะครับ แล้วก็เสียงคำรามนะครับ ท่าคำรามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นท่าคำราม2นะครับ อย่างเท่เลยนะครับ อันนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นท่า friendly นะครับ ท่าเป็นมิตรนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นท่านั่งนะครับ ก็ลองกดดูนะครับ ท่านั่ง โคตรสมจริงนะครับ ตอนแรกมันไม่สมจริงเลยนะครับ แต่ที่ผมกังวลก็คือท่านอนนะครับ คือมันตัวเก่าท่าไม่ค่อยสมจริงนะครับ แล้วก็ที่กังวลก็คือท่านอนนะครับ ตัวเก่ามันนอนแบบนอนราบไปกับพื้นทั้งตัวเลยนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ มันต้องอย่างนี้ดิ ท่านอนนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ให้สมจริงขึ้นนะครับ นี่ ผมชอบเลยนะครับ แต่ว่าตาไม่ปิดอะนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอาหารกินกันดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะออกเดินทางนะครับ ขอมากินเนื้อตรงนี้ก่อนนะครับ ให้หลอดอาหารมันเต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปที่ทะเลนะครับ จะได้กินน้ำแล้วก็มีสัตว์กินพืชเยอะ เฮ้ย มีจูเชิงเทเลนัสนะครับ เกิดตรงนั้น เฮ้ย มันมาแน่เลย อย่า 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 เพิ่งเกิดเอง อย่า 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 เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตอนที่ผมถึงทะเลเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงทะเลแล้วนะครับ เราจะได้กินน้ำกันแล้วนะครับ เอา stamina หมดอีกนะครับ เราต้องเดินไปนะครับ ตอนนี้การวิ่งของเราหมดแล้วนะครับ เป็นศูนย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากินน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้เราหิวน้ำมาก แต่ว่าไม่มีเหยื่อให้เราล่าเลยนะครับ ขอกินน้ำก่อนนะครับ ดูท่ากินน้ำสิ ถ้ากินน้ำก็สมจริง เฮ้ย มีไทรเซราทอปอยู่ตรงนั้น ทำไมมันเป็นลูกไทรเซราทอปตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ มันเดินไปแล้ว ผมไปล่าตรงนั้นดีกว่านะครับ โดนล่าแน่ ผมกินน้ำก่อนนะครับ กินน้ำให้เต็มนะครับ โอเค ไปกันนะครับ ไปล่าเจ้าลูกไทรเซราทอปตัวนั้นนะครับ โอเคนะครับ เฮ้ย นี่มันอเล็กโตอีกตัวนี่หว่า ผมไปแย่งเนื้อมันดีกว่านะครับ กัดมัน กัดมัน หนีไป จะกินเนื้อ เอ้ย มันกัดคืนว่ะ เราต้องสู้นะครับตอนนี้ กัดมัน โอ้ย กัดไม่โดนอีก วิ่งโคตรเร็วเลย stamina จะหมดเลยตอนนี้ โอ้ หนีไปเลย โอเคนะครับทุกคน มันหนีไปแล้ว เรามากินเนื้อนะครับ stamina เราก็หมดด้วย อย่าบอกนะว่ามันกลับมาอีก เฮ้ย อีกแล้วเหรอ โอ้ย ไม่เลิกใช่ไหมตัวเนี้ย โอ้ย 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 กัดไม่โดนอีกครับ กัดมัน โอ้ย กัดไม่โดน วิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ stamina หมดแล้ว โอ้ โอ้ย แล้วจะหมดแล้ว จะตายแล้ว หยุดดี หยุดดี โอ้ ผมตายนะครับ ผมตายจนได้อะ ผมไม่ทนแล้ว ผมจะไม่เล่นไอ้ตัวเล็กเนี่ยแล้วนะครับ ผมจะเล่นตัวใหญ่เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Lythronax นะครับ ไปแก้แค้นกันนะครับ เราจะไปไล่ฆ่าพวกอเล็กโตนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ตัวที่ฆ่าผม ผมจะฆ่ามันนะครับ เอาสะใจอย่างเดียวนะครับ ก็ random spawn นะครับ โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เราเกิดมาแล้วนะครับ โอ้โห โมเดลอย่างเท่เลยนะครับ เฮ้ย เกิดมาตรงอโคแคนโตพอดี ถึงแม้เราจะตัวใหญ่นะครับ เราก็ตัวใหญ่ขึ้นแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ เราไม่สามารถฆ่าพวก Sauropod หรือว่าพวก Theropod ตัวอื่นๆได้นะครับ ที่ตัวใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น อะโคแคนโต ทีเล็กนะครับ จูเชิงไทแรนัส อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ ผมชอบสีแดงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เราเป็นสีแดง โอเค นี่นะครับ สีแดง ใช่ปะ อ๋อ โอเค เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นสีแดงนะครับ โอเค เราจะใช้สีแดงนะครับ เพราะว่าผมชอบสีแดง โอ้ย มีจูเชิงเกิดตรงนี้อีก เยี่ยมเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะมารีวิวโมเดลนะครับ ไม่ใช่รีวิวโมเดลดิ รีวิวท่าทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าจะสู้นะครับ กำลังจะต่อสู้ โอเค เช้าแล้ว อันนี้จะเป็นท่ากำลังจะต่อสู้นะครับ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นท่าคำรามนะครับ โอเค ท่าคำรามที่1นะครับ แล้วก็ท่าคำรามที่2นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นท่า friendly นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ้าปากแค่นิดเดียวนะครับ นิดเดียวพอ ต่อมาก็จะเป็นท่านั่งนะครับ โอเค รีโมเดลมานะครับ ท่านั่ง ท่านอนอะไรก็ดีขึ้นนะครับ เรามาดูท่านอนก่อนนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะเป็น โอเค ท่านอนก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้หน้าจมดินนะครับ เพราะว่าพื้นมันสูงขึ้นมานะครับ ก็โอเคนะครับ เราไปออกไล่ล่าพวกอเล็กโตซอรัสกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ทะเลที่เดิมนะครับ เผื่อว่าไอ้ตัวนั้นยังอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวหาตัวอื่นมาฆ่าเล่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงทะเลนะครับ ขอดื่มน้ำนิดนึงนะครับ ไม่ทำไมกดไม่ได้ กดยากจัง มันกดยากมากเลยนะครับ ไอ้ซาลาโคตัวนั้นมันจะมาเล่นผมแน่เลย ไม่ใช่ไหมโอเค มันกดดื่มน้ำยากมากเลยนะครับ กดดิ โอ้ย กดไม่ได้นะครับ เมื่อกี้มันต้องกดแบบคลิกหลายๆทีเลยนะครับ คลิกรัวครับ มันกดยากอะตอนนี้ผมกดอยู่นะครับ กดรัวๆเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยไปนะครับ ตอนนี้ผมก็กดอยู่นะ แต่มัน โอ้ หันหน้าเพื่ออะไร ดื่มน้ำดิ กินน้ำ โอเคนะครับ หลอดน้ำเราเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับ ตรงที่เราโดนฆาตกรรมนะครับ ว่าไอ้ตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่านะครับ ไอ้ฆาตกรตัวที่ฆ่าผม ยังอยู่ไหม โอ้ ไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วนะ ไอ้ตัวนั้นน่ะ เฮ้ย ทุกคนจำได้ไหมครับ ตอนที่ผมดื่มน้ำผมเห็นลูกไทรเซราทอปส์นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ มันอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆตรงนู้นน่ะ มุมมองแตกต่างกันเลยนะครับ ตอนที่เราเป็นอเล็กโต ตัวนี้โคตรใหญ่เลยนะครับ พอเราเป็นตัวนี้นะครับ ตัวโคตรเล็ก กัดมัน กัดไม่โดน ตายน้อง ตายไอ้น้อง ตาย ได้เนื้อมากินแล้วนะครับ เนื้อชิ้นใหญ่มาก มันจะอิ่มมากๆเลยนะครับ คราวนี้ โอเคนะครับ เรากินน้ำกินอาหารให้เต็มนะครับ แล้วเดี๋ยวไปออกล่าพวกอเล็กโตซอรัสนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่ผมกินเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมกินอาหารเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ออกไล่ล่าพวกอเล็กโตนะครับ แถวนี้ไม่น่ามีนะครับ น่าจะอยู่ตรงพวกป่าตรงนี้มากกว่านะครับ ตรงนั้นน่าจะ spawn เยอะนะครับ เดี๋ยวตัดเข้าสู่ timelapse เลยนะครับ มันหายไปไหนกันหมด เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ตายแน่ ตายแน่ ใช่ตัวเดิมหรือเปล่า โอ้โห กัดทีตกกระเด็นไปนู่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ เราได้ทำตามเป้าหมายแล้วนะครับ แต่ stamina หมด เราได้ทำการฆ่าไออเล็กโตซอรัสที่ฆ่าเรานะครับ น่าจะนะ ไม่แน่ใจนะครับ เรากินเนื้อมานะครับ กินเนื้อโชว์ นี่ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำตามเป้าหมายแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบตั้งแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นคลิปแบบเล่นเกมนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Mightysaurus เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้ากระแสดีผมก็จะทำ EP 2 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ